ตัวนี้เป็นปั๊มแรงดัน3สูบนะครับทางนำเข้ามันทำมา5หุ่นนะครับ3สูบนะครับ ปิดปลายสายได้นะครับ ปิดปลายสายได้นะครับพี่ อยู่ที่เราปรับตั้งโฟโลนะครับมันมีโฟโลไปให้นะครับพี่ ตัวนี้ผมมาก๊อกมาใส่ไว้ให้นะครับ แล้วปิดน้ำจะเดินเข้ารูนี้เลยนะครับเข้าปั๊มนะครับ ปั๊มจะไม่เกิดอะไรขึ้นเลยนะครับ ใช้ได้ใช้ได้ยังเร่งได้อีกนะครับ เครื่องไม่เกี่ยวนะครับพี่เครื่องกับด้ามพ่นไม่ใช่นะครับผมเอามาเทให้ท่านชมนะครับ ก๊อกมันออกสองทางได้นะครับตรงนี้ต่อได้กันนะครับ